อะไรสวัสดีด้วยนะครับตอนนี้เก็บไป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 อะไรเก็บไป
มึงรีบเหรอมึงรีบเหรอ
เฮ้ย
ก็ก็บอกให้บอยเปิดตัวแล้วบอยไม่เปิดอ่ะเนี่ยอาเจ้าไงที่เปิดตัวก็เป็นอย่างเงี้ยก็วันนี้เรามาเปิดลักกี้บล็อกปลากันเนี่ยก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญสองคนเนี้ยก็น้องซานเด็กกระโปรงนะเด็กกระโปรงนะนานๆมาทีนะเด็กกระโปรง
พวกมึงไม่เรียกกู Lucky Block นี่ Lucky Block fish ใช่ไหมแล้วถ้ามี stop ด้านหลังอยู่เป็นยังไง
มีเพื่อนแล้วนี่เขาเขาชื่อเขาชื่อว่าแซน อย่าทำเพื่อนโก
แล้วมึงจะเปิดกันตอนไหนเนี่ยมาเปิดได้แล้ว
ตอนนี้แหละ
อ่ะใครเปิดอุ้ย
อุ้ยว้า เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนกูลองเปิดมั้งดิ
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้เอามา
พวกมึงดูนี่
มันบวก Lucky Block ได้ไหมเนี่ย
ไอ้ซานซานดูดิซานดูดิ
ได้ได้ได้
ดูนี่
โคตรโกงเลยเว้ยสัตว์เอาหิน cobblestone แลก Lucky Block ไอ้
ขอดูหน่อย โอ้ ซาน
โอ้โหโอ้โห
เอา
ทีกูรู้กูรู้กูรู้มึงชอบกูรู้มึงชอบกินเว้ย
โอ้ โห โอ้โหโอ้โหเฮ้ยกระบือเหล็กกล้าก็มึงเนี่ย
อะไรอะไร โอ้โห โอ้มันครบเซตแล้วป่ะบอยฮัลโหล
โอ้ดวงดวงก็อันดับหนึ่งครับดวง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยยาอุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย คอมแรงแค่ไหนเจออันนี้ก็นะคอมว้ายอ้าว
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง เฮ้ยกูได้ดิน
อะไรอะไรของน้องครับอะไรของน้อง
เฮ้ยพี่บอยพี่บอย
ฮะ
อันนี้คืออะไรวะ
มันมีทอนหนอสารไม่ตีเฮียกูตายเลย
อ่าเดี๋ยวเมื่อกี้เก็บอะไรไปเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลเมื่อกี้
สาร
สมุด
เก็บอะไรไป
ไม่รู้
เครดิต Mrteekung ใช่ไหม
มันเป็นแค่ของหลอกมึงเว้ย
อุ้ยดาบเพชร
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะยังไง
สาร สารสารเราเราแพ้แล้วเว้ย
ครับ
ทำไมอ่ะ
แพ้มัน
ทำไม
มึงลองตีมันดิ
What
เฮ้ย
อะไรอะไรของน้องครับน้องอ้าเหรออ้าเหรอฮะ
เฮ้ยวิธีลองตีกูดิลองตีกูดิ
โอ้ยอุ้ยสิ
เฮ้ยกูก็โดนกูก็มีว่ะ
มันมันน่าจะเป็นชุดก่อนเดียวกันอะแต่ว่าไอ้ซามครบเซตแค่นั้นแหละอุ้ย
อะไรวะอะไรเกิดขึ้นมา
มา เอา
บังไข่โหดาบ lucky บวกร้อยดาบปลา
อุ้ยอะไรอะอะไรแหลกๆอะ
โอ้ เบียคอนเบียคอน
โอ้โห นึกว่า ที เอ็น ที
อุ้ยโอ้โหไข่มังกร เฮ้ยโอ้โหไฟแช็ก
อุ้ย
enchant ถ้ากดคลิกขวาทีนึงมันเป็นไง
ไหนไหน โอ้ย
กูตายเอง เกาะสะท้อนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำไมทำไมผมเปิดอะไรไม่ได้เลยวะอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยยังกูดาบ lucky สามอันแล้วนะ
โอ้ยบอยโอ้โห
พี่ทีมันบวก lucky block ได้ไหมเนี่ยกูมีเพชรเต็มเลย
ได้ได้
อ๋อหากนายมีแรงศรัทธาเพียงพอบางทีศาสตราวุธอาจจะให้โอ้
เดี๋ยว
พี่บอยมึงมานี่หน่อยดิ
ฮะ
พี่บอยกูมีอะไรให้ดูมึงอยู่ไหน
อะไร
เพจเพจนี้ขอนะบอยโชคดีขอบคุณมากบอย
พี่บอยพี่บอยดูดูดู
เอาไป
ไม่คิดว่าบอยจะเป็นคนดีขนาดเนี้ย
ดูนี่เลย มึงไปไหนไอ้สัตว์ พี่บอยมึงมาดูนี่มึงออกมานี่ก่อน
อ่าบอยเพชรไปเพชรไป
เออ โคตร
อุ้ยโอ้โหเว้ย no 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 อุ้ยโอ้ย
โอ้ยเหี้ย lucky block กู lucky block กูเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนได้เปรียบ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
อ๋อชุดก่อยซาเป็นธรรมดานี่เองมันไม่ได้โหดอะไรมากมายโอ๊ย
โอ้ย
ได้ อะไร โดนอะไรฮะโหล
เออว่ะนี่คืออะไรวะมุกกลัว
เออ
โอ้ยโดนดูดเหงาอยู่ด้วย โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ยุ่งได้แล้วไม่
นี่คือเกาะที่น้องซานเขาให้กูเลยนะเว้ย
ไม่ยุ่งได้แล้วอุ้ยโอ้โหโอ้ยมาดู เอ็ม ซี ตัวนี้นี่ยังโหดอะโหดใช่ไหม
โอ้สุดยอดโคตรโหดเลยอะ
เนี่ย คุ้มมากเลยอะเอ้ยอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
บ๊อบบี้ชาวตันสวัสดีครับ
บ๊อบ
โอ้แหลกเลยอะค้างเลยอะ
โอเคครับกลับมากันต่อนะครับก็เมื่อกี้อยู่เซิร์ฟมันก็หลุดนะมีเด็กน้อยมันทำเซิร์ฟหลุดอะคนแถวเนี้ยทางขวามือผมเนี่ย
แอดแอดมินไม่ดูแลเซิร์ฟ
โอ้แอดมินก็ดูแลเป็นเหมือนกัน
ว้าย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ของใครอะที
เรื่องของกู
ของใครอะ <laughs> บอยบอยเอาจริงๆนะมึงมึงทีพีหากูมานี่กันมานี่มานี่มานี่
เออ
อ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยกูกลายเป็น spectator mode เฉยเลยกูเปิดกูเปิดกูเปิดของอยู่กลายเป็น
เอาแต่
spectator mode เฉยเลย
ไม่ต้องสู้ไม่ต้องเราไม่ต้องสู้กันแล้วเว้ย
ตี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 บอยแล้วเลือดมันลดอ่ะแต่พอทำไมบอยตีรอบเดียวมันตายเลยอ่ะไหนลองตีดิลองตีลองตี
แมวกูตาย
โอ๊ย
ขวานครับเฮ้ยทำไมของไม่ดีเลยอ่ะแอดมิน
แอดมินก็ไม่รู้โอ้โหแอดมินรู้แล้วครับ
งั้น
ทุกคนครับอืม
มา มา มาดิก็มาดิ อ้าวไม่มาเอาแล้วนะ เอาแล้วนะบวกแล้วนะบวกนะอ่าบวกแล้วขอบคุณมาก
เอาไปเถอะเพราะว่าเด็กจะถามมันโกงไงล่ะ
โอ้
โอเคด่าไปเลยครับผมโอ้โห
พี่บอย
แหวะ
เฮ้ยกูขอ game mode หนึ่งเรียก pickaxe แป๊บนึงนะกูไม่มี
แหวะ
pickaxe ใช้
เออ เฮ้ยบอยทำไมบอยอึดจังเลยวะ
ได้เกาะจากน้องซานยังไงล่ะครับ
คือถ้าเราไม่ตีก่อนนะเราก็ไม่เป็นไรเว้ย
อืม
ไอ้ซานกูเลย
ยกเว้นคนที่โดนตีอ่ะเอ้ยยกเว้นคนที่ตี
อยู่เล้า อยู่เล้า
ไม่พูดเยอะอยู่เราก็คือ
โอเค
อยู่เล้า
ไม่เจ็บคออยู่แล้วด้วย
อยู่แล้ว
อันดับหนึ่งก็พวกผมเนี่ยแหละอืม
ก็มา อืมก็ผมไม่พูดเยอะเจ็บอุ้ย
คือผมยังไม่ได้ของดีเลยอ่ะ
เจ็บอุ้ย
โอ๊ย
บากาโมโน บากาโมโน
โอ้ยโอ้โหนี่ขนาดกล่องบัวเนี่ยโอ้ยโอ้โห
ตีอยู่นี่ กระเด็นดี
ขนาดนี้ยิงให้ตายเลยนะอย่าเก็บไว้เลย
เจ็บไหม เจ็บไหม
เจ็บดิว้าว
อยู่แล้ว
อะไรเนี่ย อันนี้เพชรเหรอ
ทำไมหรอโอ้โหเฮีย emerald emerald หกสิบสี่ก้อน
จริงดิ
ทีกูเจอของทีเจอของดี
ไม่บอยแต่ซามันจะของดีกันไปแล้วเนี่ยเราจะสู้กันได้เหรอไม่ได้
นี่กูเปิดกล่องว่างมาห้าเอ้ยกูลอยฟ้าได้ไหมกูเปิดกูเปิดอะไรดิ
อ้า ไอ้ซานเปิดอะไรเนี่ย
กูเปิดอะไรไม่รู้
ซาน จากจุดนี้เห็นวิวดีเนี่ยเห็นวิวหาอะไรเราโอ้โห
กูกูเปิดอะไรไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
เออ ใครเปิดวะกูเหรอ
กูเองกูกูกู
กูว่ามึงนั่นแหละ
โอ้โหเราอยู่เราอยู่สามร้อยบล็อกเลยเมื่อกี้เออ เพื่ออะไรวะ
จะรอดรอดก็เก่งแล้วอ่ะช็อตเมื่อกี้นี่ตอนบินนี่คิดถึงพี่ตูนเลย
โอ้ย ทำไมครับ
พี่ตูนบอกอย่าเก่งกดไตบินไหน
โอ้ได้ diamond มา very good very good อุ้ยได้
กู
diamond มาหนึ่งกองว่ะไอ้ฮี ไอ้
เรียบร้อยแล้วอ่ะ
มันคือมันเปิดได้บ้อบแล้วเซิร์ฟมันค้างป่ะโอเคครับมาต่อนะ
เฮ ย
บอก
เกมหลุดหลุดได้หลุดดีอ่ะเวลามันเปิดได้ว่ามันชอบหลุดอะไม่รู้เป็นไรนะฮะ โอ้ได้ dirt มา ทำอะไรไม่ได้อะ
เอ้า advanced mode advanced mode auto
ก็ว่าทำไมมันวางบล็อกไม่ได้ โอ้โห โอ้ my god
รองเท้ามาอีกแล้วพี่บอยเอารองเท้า <laughs> ทุกคนโอ้หมดแล้วทุกคนทุกคนหมดแล้วอืม
หมดแล้วเหรอ
เออ
อ่ะเรารีบเปิดดีกว่านะเข้าหมดแล้ว
เหลือยี่สิบเก้าบอก เหลือยี่สิบเก้าบอกกัน
ไอ้เหี้ยกูไม่มีอาวุธตีเลยกูมีแต่ lucky fist
อาวุธตี damage เออสี่สิบเองอะเนี่ย
กู lucky fist damage หก
ลัคกี้ฟิกก็ไม่มี damage อะไรเลยเฮ้ยรองเท้าโก
อ่ะรองเท้าเดียวกันเลยบอยรองเท้าอะไรที่ใส่อยู่โอเค
เออรองเท้าเดียวที่กูใส่เลย
นะ ไอ้
เพื่อนเพื่อนผมงงไปหมดแล้ว
อันนี้อะไร ลักอัปเกรดอุ้ยได้ก่อมาว่ะเยี่ยมบอยตอนนี้ขาดแค่กางเกงเว้ยนะเขาเขาชุดกันหมดแล้วเหลือแค่บอยคนเดียว
เออกูก็ต้องการแค่กางเกงเลยกูจะครบเลยมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วผมอะ
<laughs> เฮ้ยได้ก่ออีกแล้วป่ะบอยมีก่อยัง
ไม่มี
ไม่ให้หรอกพูดไปงั้นแหละโอ้ย
เกาะเกาะไอ้สารไอ้สารก็ให้เกาะแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอ้าวอ้าวอ้าว lucky potion ยังไงครับผมจังหวะนี้โอ้ได้ก่อยมาอีกแล้วอ่ะบอย
นาย
อ่ะให้ก่อนนี้เอาไป
นายแล้วนะ มีแล้ว
เออนั้นดีกว่า
ดีกว่าเฮียเลย
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา เอาจริงนะว่า
เจ็บตัวพี่บอย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ซาร์ <laughs> ดาบ lucky ไม่มีเลย <laughs> มีสองขวดแล้ว
เอาไว้กูอันหนึ่งให้กูอันหนึ่งอันหนึ่ง
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เดี๋ยวแม่บอกแม่แม่งลุมพิธีแม่งเลยชัวร์ป้าบเออ
ไม่กูไม่ใช่คนกูกับไอ้สารไม่ใช่คนอย่างนั้นใช่ไหมสารนั่นนั่นนั่น
แต่มึงเป็นคนอย่างนั้นแน่แน่
แต่กูเป็นคนเลี้ยงกันนั้นนะ
อ่ะเผื่อจะมีโชคลาภเขาบ้าง
อะไรอะ
โชคลาภสิบไงเอ้ยอะไรอ่ะ
ตัว ตัวตู
ไดมอนด์นี้ได้จะมาจนแบบเบื่อมากเลยนะอยากได้อ่าตกดาบบ้างอ่ารองเท้ามีแล้วโอเคบอยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากล่องสุดท้ายแล้ว
สิบสามกล่อง
มันมองไม่เห็นโอ้ย
กูได้มาเก็บทุกอย่างกูได้มาเก็บทุกอย่าง
เหมือนนึกว่ากันเนี่ย
รูทของที่ดีที่สุด
เออ
สารปล้นมันมาเผื่อมันได้ของดีกว่านี้
มากล่องสุดท้ายแล้ว
มันหมดแล้วเหรอมึงอะ
ไม่เดี๋ยวนะติดแล้ววะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็หมดแล้วเนี่ย
โอ้ damage สามสิบสองได้อยู่
เดี๋ยวการสู้นะครับเราจะให้ทุกคนนะครับเป่ายิงฉุบกันนะครับต้องโอน้อยออกหรือเป่ายิงฉุบอ่ะอ่ะงั้นเอาเอาโอน้อยออกไหมกฎก็คือต้องตีนะต้องตีหยุดตีไม่ได้นะ you know
งั้นตีแกล้งงั้นแกล้งตีไม่โดนได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เออกูแกล้งตีแบบอย่างเงี้ย
เออโอเคครับกติกาเราก็คือเราจะโอน้อยออกนะครับก็คือให้เราพิมพ์ขาวดำนะครับ <laughs> มา
โง่หายเลย
มาโอน้อยออกอ่ะเลือกไว้เลือกอย่างพิมพ์ขาวดำนะหนึ่ง
อ่า
แล้วหนึ่งหนึ่ง
สองอ่ะ
มาสาม
หนึ่งสองสาม อ่าเอาคนชนะไปสู้ก่อนเนาะอ่าส่วน
มึงไง
เดี๋ยวนะว่าไม่ต้องกดตีขาวดำโอ้โหเอาบอยเอาดีๆเอาเป่ายิงฉุบดีกว่าเอาเป่ายิงฉุบมาหนึ่ง
อ่ะค้อนเป็นไกลกระดาษใครพิมพ์อะไร
อ่ะหนึ่ง
แล้วหนึ่ง
สอง บอยอย่าพิมพ์กวนกวนมา
เออมา
หนึ่งสอง
โอ้ย
อ่ะกูสู้ก็ได้ใครใครพวกมึงกัน
อ่ะเนี่ยตอนเนี้ยพี่พี่บอกมันมันมึง
ก็ก็กูแพ้ อะเออกูแพ้กินปุ๊บสู้ปั๊บเลยนะกินเสร็จยังเราอะ
เออกูจะกิน แป๊บนึงขอลีลาหนึ่งเล่นก่อน
<laughs> คือถ้าไปตีนี่คือปรับฟาวล์นะถ้าไปตีภายในสามวิอะคือปรับฟาวล์นะไอ้
ตีตีตีไม่
ได้ได้ได้
กรรมการไอ้กรรมการมันนับไอ้กรรมการ
โดนตีไม่โดน
นี่เตะอยู่กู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 เตะอยู่
เอา
โอเค
สามสองหนึ่งโก้
โกสามวิสามวิไม่ไม่ตีฟาวล์ไม่ตีฟาวล์เออเอาบอยไม่ตีบอยไม่ตีบอยไม่ตี
เตะอยู่
มันตีอยู่เห็นไหมมันตีอยู่
เอ้ยมันตีอะไรเรา เอ้ย
แม่ง
มามาต่อต่อต่อไม่ลีลาไม่
คือคน
มาหนึ่งมาหนึ่ง
ลีลา
แค่คนขี้คนขี้โกง
สามสองหนึ่งมา
เอ้ย
เอ้ยต้องตีแบบมีดีเลย
อ่าไม่โดนไม่โดน
เอ้ยตียากกับว่าด่างอะไรเนี่ยตีโคตรยากเลย
ซาน ซาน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 พี่มีอะไรให้ไหม
อะไร
มันคือดาบตกทอดรุ่นไหม
เอ้ยมันเก็บไปอ่ะ มันเก็บไป
เอ็กคาลิเบอร์เอ็กคาลิเบอร์
มันเก็บไปเฉยเลยอะอะไรอะดาบกู
มันมันคือเอ็กคาลิเบอร์กู เอ็กคาลิเบอร์
เออรอบนี้ให้มันชนะไปแล้วกันเนาะ
เออรอบไปเราให้มันบ้าง
รอบหน้าเดี๋ยวมึงรู้เลยถ้ามีอีกนะ
เออเอ็กคาลิเบอร์กู
ก็วันนี้ผมชนะไปนะครับ ถ้าใครอยากดู Lucky Block สามคนสนุกสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะฮะ ส่วนช่องใครอยากได้สองคนนี้ก็ดูที่ไว้ใต้ description แล้วกันนะ โอเค